สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่การต้อนรับมาเป็นอย่างดี ไม่ว่าท่านที่เข้ามาทาง YouTube ก็ตาม หรือจะเป็นเพจร้อยดาวกระทบดวงก็ดี ผมต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยครับ สำหรับส่วนในคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีตุลแต่จะเป็นคำพยากรณ์ในเดือนพฤศจิกายนปี 2568 และที่สำคัญนะครับก็แป๊บๆเดี๋ยวก็ปีใหม่แล้วยังไงก็ตามก็ต้องขอบคุณนะครับลัคนาราศีตุลที่ติดตามกันมานะครับจนถึงปลายปีสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ทราบว่าลัคนาตัวท่านเองนั้นอยู่ราศีใดก็ขอให้ทุกๆท่านนั้นเข้าไปใน Google เลยครับพิมพ์ keyword คำว่าผูกดวงโหราศาสตร์ไทยออนไลน์ ในนั้นนะครับท่านก็กรอกรายละเอียดเข้าไปเลยนะครับวันเดือนปีเวลาเกิดและจังหวัดที่เกิดนะครับกดโอเคไปปุ๊บในนั้นจะมีบอกรายละเอียดเองนะครับว่าลัคนาของตัวท่านเองนั้นสถิตอยู่ราศีใดท่านก็ใช้ข้อมูลตรงนั้นนะครับมาเลือกฟังคำพยากรณ์สำหรับท่านใดที่ฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอให้ทุกๆท่านนั้นดูเป็นเพียงแนวทางพอและก็อย่าไปเครียดและก็อินมากจนเกินไปเพราะว่าพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านนั้นไม่เหมือนกันครับ การที่ผมจะพยากรณ์ให้ถูกใจใคร 100% นั้นก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากทีนี้ก็เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาผมก็ขอเข้าเรื่องเลยนะครับดวงลัคนาราศีตุลประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2568 จะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับดวงชะตาของลัคนาราศีตุลวาสนาท่านในเดือนนี้ดวงท่านนะครับในเดือนนี้มีดาวสุภเคราะห์อาทิเช่นอาทิตย์พุธศุกร์นะครับจรทับที่ลัคนาราศีตุลและดาวพระศุกร์นี้ก็เป็นดาวประจำตัวท่านด้วยเดินได้ตำแหน่งดาวเกษตรก็เรียกได้ว่ามีความเข้มแข็งความสมบูรณ์สูงนะครับทำให้ดวงชะตาท่านในเดือนนี้อย่างน้อยก็มีความราบรื่นดีนะครับชีวิตนั้นมักมีความสุขสมหวังดาวพฤหัสบดีนะครับเป็นดาวให้โชคให้คุณจรเป็นอุดอยู่ที่ภพการงานส่งผลทำให้ตัวท่านเองมักมีความมั่นคงและชีวิตมักมีความก้าวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่มักให้คุณสนับสนุนทางด้านการงานเป็นอย่างดีดาวพระอังคารนั้นเป็นดาวการเงินโคจรได้ตำแหน่งดาวเกษตรมีดาวพฤหัสบดีทำมุมดีให้คุณถึงนะครับสำหรับท่านเองที่ทำการค้าหรือมีธุรกิจเป็นของตนเองนั้นก็เรียกได้ว่าในเดือนนี้การค้าของตัวท่านเองนั้นก็สามารถที่จะดำเนินไปได้แต่หากตัวท่านเองนั้นมีลูกน้องหรือบริวารบางทีก็ต้องระวังการขัดแย้งกันได้ด้วยบางท่านก็มักเจอเรื่องกวนใจเจอเรื่องจุกจิกมาจากเรื่องคนร่วมงานได้ครับพอหลังวันที่ 17 พฤศจิกายนปี 2568 ดาวพระอาทิตย์ดาวพระอังคารนั้นจัดได้ว่าเป็นดาวคู่ศัตรูเมื่อโคจรนำหน้าที่ลัคนาราศีตุลแล้วนะครับก็ส่งผลทำให้ตัวท่านเองนั้นเป็นธรรมดาครับมักจะเจอกิจกรรมที่ต้องเหน็ดเหนื่อยรวมถึงในระยะนั้นหากท่านเข้าหาลูกค้าก็ต้องเข้าหาด้วยความระมัดระวังบางท่านมักจะเจอเรื่องหัวเสียมาจากลูกค้าได้ต่อไปจะเป็นวาสนาในเรื่องของการเงินของลัคนาราศีตุลนั้นดวงชะตาท่านในเดือนนี้ดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นอุดเป็นดาวให้โชคให้คุณทำมุมสัมพันธ์ดีถึงดาวพระอังคารการเงินและดาวการเงินในเดือนนี้ก็เรียกได้ว่าโคจรได้ตำแหน่งดาวเกษตรด้วยเรียกได้ว่าเป็นความมั่นคงสมบูรณ์จึงทำให้ลัคนาราศีตุลในเดือนนี้ท่านมักจะมีโชคทางด้านการเงินได้การเงินของตัวท่านเองนั้นก็สามารถที่จะดำเนินไปได้ดี ดวงชะตาท่านนะครับพอหลังวันที่ 17 พฤศจิกายนปี 2568 พระอาทิตย์พระอังคารนะครับจะจรร่วมกันนะครับดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูเมื่อโคจรนะครับอาทิตย์เจออังคารการเงินแล้วนะครับจึงทำให้การเงินของลัคนาราศีตุลในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นท่านก็มักจะมีภาระรายจ่ายค่อนข้างมากหามาได้มักรั่วไหลบางทีเก็บไม่อยู่แต่อย่างน้อยวิถีชีวิตของลัคนาราศีตุลดวงท่านในเดือนนี้ยังไงก็ยังไม่ขาดเงินแต่ยังไงก็ตามแต่ท่านก็ต้องบริหารทางด้านการเงินให้ดีๆครับต่อไปจะเป็นวาสนาในเรื่องความรักของลัคนาราศีตุลครับ ลัคนาราศีตุลในเดือนนี้ดาวพระอังคารนั้นเรียกได้ว่าเป็นดาวคู่ครองจรได้ตำแหน่งดาวเกษตรที่ภพการเงินหากท่านมีคู่ครองบางทีท่านอาจจะมีโชคทางด้านการเงินนั้นมาจากคู่ครองก็ได้ก็เรียกได้ว่าคู่ครองในเดือนนี้ยังให้โชคให้คุณในดวงชะตาแต่อย่างไรก็ตามแต่นะครับในเดือนนี้ก็ต้องระวังคู่ครองมักคิดมากหวาดระแวงบางทีอาจจะขัดแย้งกับตัวท่านเองได้บ้างแต่ถึงอย่างไรผมก็มองว่าคงผ่านพ้นไปได้แน่นอนนะครับเพราะในเดือนนี้ช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับนับว่ายังเป็นโอกาสที่ดีที่ดาวศุภเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นอาทิตย์พุธศุกร์ยังทับที่ลัคนาราศีตุลก็เรียกได้ว่าความสุขสมหวังในด้านความรักของดวงชะตาท่านนะครับยังไงก็ดีได้แม้ว่าเจอเรื่องไม่ดียังไงผมว่าผ่านพ้นไปได้เสมอช่วงหลังวันที่ 17 พฤศจิกายนปี 2568 เป็นต้นไปอาทิตย์กับอังคารคู่ครองเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะครับจะจรเข้าสู่ภพการเงินจึงส่งผลทำให้ท่านกับคู่ครองบางทีก็มักจะมีเรื่องขัดแย้งกับคู่ครองอาจจะเป็นด้วยเรื่องเงินเงินทองทองหรือแม้กระทั่งเรื่องทรัพย์สินบางท่านอาจจะขัดแย้งกับคู่ครองเพราะเรื่องคำพูดยังไงก็ตามแต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังท่านอาจจะต้องมีสติให้มากขึ้นในการใช้ชีวิตของเรือนครับสำหรับท่านที่ยังโสดหรือยังไม่มีคู่ครองนั้นก็เรียกได้ว่าในเดือนนี้นะครับอาทิตย์พุธศุกร์โคจรทับลัคนาราศีตุลก็เรียกได้ว่าความสุขสมหวังในชีวิตยังดีหากใครที่ยังโสดอยู่ในระยะนี้ท่านก็มักที่จะเนื้อหอมและก็มีเสน่ห์ติดตรึงใจใครได้ง่าย จะรักใครหรือชอบใครก็ตามแต่ก็มีโอกาสที่จะสมหวัง บางทีเพศตรงข้ามยังนำโชคนำลาภมาให้ท่าน แต่การเริ่มต้นทางด้านความรักอาจจะมีขลุกขลักหรือไม่ราบรื่นบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่อย่างน้อยท่านก็ยังมีโชคทางด้านความรักได้ รวมถึงนะครับ บางท่านมักจะถูกโฉลกกับคนไกลหรือคนต่างถิ่น บางท่านอาจจะถูกโฉลกกับคนที่มีอายุมากกว่าท่านในระยะนี้ก็ได้ครับ สำหรับลัคนาราศีตุลนั้นก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ